เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำส้มไข่ปลากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ปลานะคะ ไข่ปลาที่เราได้ จากตลาดมานะคะ ที่เราจะมาทำเนาะ นี่นะคะ เป็นไข่ปลานะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นไข่ปลาอะไรนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกระเทียมบุบนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้า พริกแดงหรืออะไรก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากใส่ อันนี้เราก็ใส่ลงไป อันนี้ก็จะมีรสดี แล้วก็มีผงชูรสนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ อันนี้นะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้เกลือนะคะ เกลือใส่ลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมบุบนะคะ ใส่ลงไป หนึ่งถ้วยตวง ก็จะมี ผงชูรสนะคะ ใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่คนชอบนะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นรสดี รสดี หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป แล้วแต่นะคะ คนชอบนะ กะปริมาณเอานะคะ แล้วแต่เรานะ อันนี้ก็จะใส่ไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้มือเรานะคะ ขยำ ขยำไข่ปลาให้เข้ากันกับเครื่องนะคะ ที่เราเทลงไปเมื่อกี้นะคะ ขยำไปเรื่อยๆค่ะ ขยำให้ไข่ปลามันแตกนะคะ ขยำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ขยำหรือว่าจะเลือกเอาก็ได้นะคะ เลือกออกก็ได้นะที่เป็นใยนะคะ แต่ว่าเราไม่เอาออกนะ เราก็จะใส่แบบนี้เลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะ ทำเสร็จเราก็แพ็คใส่ถุงไว้นะคะ ใส่ถุงไว้เอ่อ ตามที่เราต้องการนะคะ แต่หรือว่าเราจะแพ็คทานเฉพาะทานของเราก็ได้นะคะ ทำได้ง่ายๆนะคะ รอเอ่อพักไว้ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็นำมาทำอาหารทานได้นะคะ จะเอาไปทำเป็นไข่ตุ๋นก็ได้นะคะ ไข่ตุ๋นไข่ปลา ไข่ส้มปลาอะไรอย่างนี้นะคะ เมนูง่ายๆอร่อยๆนะคะ ทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ ดีวันนี้เราไปเจอไข่ปลาที่ตลาดพอดีเราเลยคิดว่าเราอยากกินส้มไข่ปลาพอดีนะคะ วันนี้ก็เลยซื้อมาทำนะ ลองทำดูนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยทำนะคะ หลังจากที่เราคั้นส้มไข่ปลาเรียบร้อยนะคะ เราก็เทน้ำเปล่าลงนะคะ อ่า ที่เราเทน้ำลงเพราะว่าตอนที่ไข่ปลานะคะ จะเป็นอะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะฟูขึ้นมานะคะ ที่ใส่น้ำลงไปจะได้ไม่ทำให้ไข่ปลาแข็งจนเกินไปนะคะ อ่า คนๆเสร็จแล้วเราก็จะมาตักใส่ถุงกันนะคะ แล้วก็ตักใส่ถุงนะคะ ตักแต่พอทานนะคะ อันนี้เราจะตักแค่นี้นะคะ แล้วก็ใส่พริกแดงลงไป ใส่พริกแดงพริกขี้หนูลงไปนะคะ แล้วก็มัดปากถุงนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นส้มไข่ปลาของเรานะคะ ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาแกะ ดูแล้วแกะทานอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้ามันจะเปลี่ยนสีนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นแล้วหรือว่าเนี่ยสามารถทานได้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเราให้สีไข่ปลาก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็จะแกะมาทานได้เลย อันนี้ก็จะเสร็จแล้วค่ะหนึ่งถุงนะคะทำไปเรื่อยจนกว่าจะหมดนะคะทำได้ง่ายๆนะคะ ลองทำดูกันนะคะ